ทุกท่านเคยได้ยินข่าวเรื่องการทรมานหรือการอุ้มหายที่กระทำโดยเจ้าหน้าที่ของรัฐไหมคะ ค่ะ แต่สิ่งต่างๆเหล่านั้นจะกลายเป็นอดีตไปแล้วนะคะ เพราะว่าปัจจุบันนี้ประเทศของเรามีกฎหมายที่ว่าด้วยการทรมานและการอุ้มหายแล้วนะคะ วันนี้อัยการจะมาเล่าให้ฟังค่ะ ค่ะ กฎหมายที่อัยการพูดถึงนะคะ ก็คือพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการทรมานและการกระทำให้บุคคลสูญหาย พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ซึ่งมีผลบังคับใช้เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ เหตุผลสำคัญเลยที่ต้องมีการตรากฎหมายฉบับนี้ก็เพราะว่าการทรมานและการอุ้มหายนี่ค่ะ เป็นอาชญากรรมสำคัญนะคะ ซึ่งไม่อนุญาตให้ทำในทุกกรณีค่ะ เป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างร้ายแรง และประกอบกับประเทศของเราก็ต้องปฏิบัติตามอนุสัญญาระหว่างประเทศ ซึ่งว่าด้วยการไม่ละเมิดสิทธิมนุษยชนด้วยนะคะ จึงได้มีการตรากฎหมายขึ้นมาเพื่อป้องกันและปราบปราม และเยียวยาบุคคลที่ได้รับความเสียหายจากการทรมานและการอุ้มหายของเจ้าหน้าที่ของรัฐค่ะ กฎหมายฉบับนี้มีหลักการสำคัญ สาม ประการ ได้แก่ข้อที่หนึ่ง การป้องกัน การป้องกันก็คือเมื่อเจ้าหน้าที่ของรัฐหน่วยงานใดก็ตาม มีการจับกุมประชาชนนะคะ จะต้องมีการรายงานให้กับฝ่ายปกครอง และพนักงานอัยการทราบโดยทันทีค่ะ และนอกจากนี้ยังต้องมีการอัดวิดีโอบันทึกเทป ตั้งแต่ควบคุมตัวประชาชน ไปจนถึงส่งตัวให้กับพนักงานสอบสวน เพื่อง่ายในการตรวจสอบค่ะ สอง ก็คือการปราบปราม คือจะต้องมีการกำหนดฐานความผิดให้กับเจ้าหน้าที่ของรัฐที่ทำการทรมานหรืออุ้มหายประชาชนนะคะ และข้อสามก็คือมีการเยียวยาให้กับผู้เสียหายที่ได้รับความเสียหายจากการกระทำของเจ้าหน้าที่ของรัฐตามพรบนี้ค่ะ สำนักงานอัยการสูงสุดค่ะ ในฐานะที่พึ่งด้านกฎหมายของรัฐและประชาชน หลังจากมีกฎหมายฉบับนี้แล้ว เราก็ได้ตั้งศูนย์ป้องกันและปราบปราม การทรมานและการอุ้มหาย เพื่อที่จะรับแจ้งเวลามีการจับกุม และเพื่อตรวจสอบว่าการจับกุมนั้นถูกต้องด้วยหรือไม่ค่ะ มีปัญหาด้านกฎหมาย ปรึกษาสำนักงานอัยการใกล้บ้านนะคะ หรือโทรสายด่วน หนึ่งหนึ่งห้าเจ็ด ค่ะ ขอบคุณค่ะ